แล้วก็ทำงานร้านอาหารไทย
อืม อืม
ฝรั่งเดินเข้ามาร้อยคนสั่งผัดไทยร้อยคนครับ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่มีไม่มีผัดไทยอยู่ในเมนูอีกต่อไปแล้วครับ
เหรอ
เป็นก้อยเป็นเป็นก้อย
ครับ
เป็นบะเป็นบ้าจ่าง lobster
อืม
เป็นเอ่อ กินที่เป็นคอหมูย่างแล้วน้ำจิ้มแจ่วมีดีบัวมีอูเพียที่ทำให้มันขมๆอ่ะเหมือนอีสาน
อ่า อืมใช่ใช่
อยู่อยู่ที่นี่แล้ว
มันเกิดอะไรขึ้น
เอ่อเพราะแล้วก็
มันเปลี่ยนแปลงนี้เกิดจากอะไรรสนิยมของฝรั่งมันเปลี่ยนไปเพราะอะไร
ดูนึกไม่ออกเหมือนกันแต่ว่าเขาเปิดรับมากๆแล้วก็จองกันที่แบบสามสี่อาทิตย์ล่วงหน้าเลย แต่แต่ถ้าเป็นอำนาจอ่อนที่พอเขาได้ลองก้อยแล้วทำให้เขาเดินทางไปถึงสกลนครหรือมหาสารคามได้เมื่อไหร่อันนั้นผมก็น่าจะเป็นอำนาจอ่อนที่ที่สามารถดึงคนเข้ามาได้โดยที่เราไม่ต้องบังคับว่าเฮ้ยเออเราคุณควรจะไปไทยหรือต้องลดราคาถูกๆให้เขาเออเป็นเป็นอะไรที่เขาสนใจด้วยตัวเอง
อ่า จากนั้นคนไทยสามกลุ่มที่คุณพิธาเจอครั้งนี้มันแปลกไปจากที่เคยคิด ยุคสมัยก่อนคนไทยแต่ก่อนก็ดิ้นรนเอาอยู่รอดก็เก่งแล้วแต่มาถึงวันนี้นั้นคนไทยคือมันยุคนวัตกรรมยุคที่ Creative Economy เนี่ยมันกระจายคนไทยไปอยู่ในต่างประเทศมากมันทำให้เราคิดต่อหรือเปล่าว่าการที่เราจะใช้ talent ของคนไทยเก่งๆทั้ง High Touch High Tech เนี่ย และ High Dem เนี่ยนะ High Democracy ด้วยเนี่ยมันมันมันมาสร้างเสริมประเทศไทยเราโดยไม่ต้องไปมีแคมเปญให้ดึงเขากลับมาหาเงินตำแหน่งเงินเดือนต่างๆทุกวันนี้โดยเทคโนโลยีมันสามารถทำงานร่วมกันได้ในระดับ ใครอยู่ไหนก็ทำได้เนี่ยมันมีวิธีไหมที่จะใช้ tap ไอ้ talent ของคนไทยใน จุดต่างๆที่คุณพิธามองสองสามแห่งเนี่ยที่จะกลับมาเสริมเศรษฐกิจไทย
โอ้ คุณสุทธิชัยอยู่นี่พูดตรงประเด็นเลยครับ
อืม
สตาร์ทอัพ biotech เล่าให้ผมฟังบอกว่ามีสิงคโปร์มีกองทุนอยู่อยากจะให้สตาร์ทอัพเหมือนกันต้องแต่ต้องเป็นคนสิงคโปร์ข้อแม้มีอยู่อย่างเดียวห้ามอยู่ในสิงคโปร์
อืม เออเห็นไหม
คุณต้องคุณต้องออกนอกสิงคโปร์
เออนี่ไงนี่เรากล้าคิดอย่างนั้นไหมเรากล้าคิดอย่างนั้นไหมประเทศไทยเรา
แล้วแล้ว เอ่อ คือเขาส่งคนเก่งๆของเขาเป็นกองหน้าให้มาอยู่ที่เคมบริดจ์ให้มาอยู่ที่บอสตัน เพราะเขารู้ว่าสิงคโปร์เล็กเกินไปสำหรับเขาแล้วเขาก็เลยให้ส่งคนของเขามาอยู่ข้างข้างนอกมาแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นแคมเปญที่เขาคิดว่าโอ้คนไทยพอมาเก่งๆมาอยู่ข้างนอกแล้วมันเป็นสมองไหลมันเป็นหน้าที่ของเราที่จะดักไม่ให้สมองไหลไปที่ประเทศอื่นเท่านั้นเองยังไงใจหนึ่งเขาก็รักกับประเทศไทยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอาเขาที่ให้เป็นกองหน้าในการพัฒนาต่างๆที่อยู่ใกล้กับตลาดเป็นคนที่ใกล้กับ เอ่อคนที่ใกล้กับเอ่อสิ่งที่เป็นการแสดงคานากี้ฮอลที่ที่อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยในเมื่อเขาอยู่บรอดเวย์อยู่แล้วเขาควรที่จะเป็นคนที่นำความคิดอะไรแบบนี้แล้วก็พยายามที่จะเอามาลิงก์กับคนที่อยู่ในประเทศอื่นหรืออยู่ในประเทศไทยแล้วก็ช่วยกันซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าแค่เขามาอยู่เมืองนอกแล้วเขาเก่งกว่าคนไทยที่อยู่ในเมืองไทยนะก็อาจจะมีคนเก่งกว่านี้ที่อยู่ในเมืองไทยเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้รับการ
ต้อง
ต้อนรับหรือไม่ได้การไม่ได้ recognition เท่านั้นเองแต่ผมเห็นเทรนด์ที่ได้รับการ confirm ซึ่ง
อืม
ตรงกับที่คุณสุทธิชัยหยุ่นถามเมื่อกี้นี้เลยว่า
อืม
talent management ของสิงคโปร์คือส่งออกมาคุณมารับทุนจากรัฐบาล ข้อแม้มีอย่างเดียวคุณมารับทุนจากรัฐบาลสิงคโปร์ข้อแม้อย่างเดียวห้ามอยู่ในสิงคโปร์
ใช่ Get out get out there นะ บอก
Get out <laughs> ใช่เลย
เอาไฟอยู่ไปสร้างอะไรใหม่ก็
ใช่
contribute กลับมาในประเทศเออ
ใช่ซึ่งสรุปสั้นๆละก่อนที่จะบทเรื่องนี้ก็คือผมเอาว่าผมกำลังคิดว่าในมุมผมเนี่ยผมว่าไอ้เลิกคิด made in Thailand ยังรักพี่แอดคาราบาวเหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ made in Thailand ละมันต้องเป็น made with Thailand ซึ่งไม่ได้อยู่เฉพาะแค่ confine อยู่ใน area ของประเทศไทยแต่ว่าทรัพยากรไทยที่อยู่ทั่วโลกก็เป็น made with Thailand ได้
อืม
บางทีอาจจะไม่ใช่แค่ จี ดี พี อย่างเดียวละต้องกลายเป็น จี เอ็น พี ด้วย
ใช่ใช่
ถ้าถ้ามองมุมอันนี้ผ่านไปนี่ก็อาจจะผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นวิธีคิดทางทางเศรษฐกิจบริหารเศรษฐกิจที่มันต่างออกไปแล้วก็เป็นการบริหารคนที่เอาคนในหลายรูปแบบมาทำงานให้เป็นประโยชน์กับชาติได้โดยที่ไม่ได้ใช้พาราไดม์คิดแบบเก่าๆครับผม
ใช่ ฉะนั้นสรุปว่า แตะทุกประเด็นแล้วยังตั้งแต่ไปก็คือเรื่องเอ่อ time next ร้อย next แล้วก็เรื่องคนไทยเรื่อง Harvard เรื่องแลกเปลี่ยนกับอดีตนายกนิวซีแลนด์และวันนี้ยังอยู่บอสตัน พรุ่งนี้จะไปวอชิงตันดีซีเนี่ยตรงก่อนจะไปวอชิงตันดีซีตอนนี้ wrap up หมดแล้วยังทุกอย่าง
เอ่อพรุ่งนี้วันอาทิตย์ไม่มีใครเขายอมรับนัดประชุมกับผมครับ
ก็ดีแล้ว
<laughs> พรุ่งนี้ก็เลยจะ
ก็ดีแล้วก็จะมา
พรุ่งนี้ก็เลยจะว่าจะเบาๆแล้วก็จะไปเยี่ยมเยี่ยมบ้านแล้วก็เยี่ยมเพื่อนครับก็
อ่า
ว่าจะถ้าว่างๆก็จะชวนเอางี้ดีกว่าผมว่าเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดู Autumn in Boston ก็คือฤดูใบไม้เปลี่ยนสีกำลังสวยเลย
ไปริมแม่น้ำชาลส์นะ
Autumn ก็จะ
ไปริมแม่น้ำชาลส์แล้วก็เดินไลฟ์ตรงนั้นให้เห็นนะ
อ่า อ่า
อ่า
ใช่ Autumn foliage Autumn foliage เบาๆบ้าง มีแต่เรื่องเครียดๆเอ่อหาน้ำหนักให้มันเบาๆบ้างให้มันมี cadence ให้มันมีไอ
ใช่
จังหวะเอาให้เบาๆพาไปเที่ยวพาไปดูช้อปปิ้งอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ก็น่าจะนิดๆหน่อยๆสนุกสนุกขำๆแต่ว่าตอนเย็นๆก็จะบินไปดีซีครับไปดีซีก็จะเจอกับอดีตนายกอีกคนหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวรอให้ให้ได้คุยกับเขาก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะกลับไปเล่าให้ฟังที่เมืองไทยอีกคนแต่เพราะว่า
ใช่ ครับ
ก็มีอดีตผู้นำหลายคนที่มาอยู่ในบอสตันแล้วก็อยู่ในดีซีซึ่งก็เป็นอดีตนายกของประเทศที่มีความใกล้ชิดกับประเทศไทยแล้วก็ความสำคัญของประเทศไทย พอสมควรแต่ว่าให้มันเป็น anonymity ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยประชุมให้เสร็จแล้วก็
โอเค
ขออนุญาตเขาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังอีกที